ร้านนี้เขาเคยมากิน
จ้าเคยมากินด้วยค่ะ
สองสามเทีย
อุ่นติ่มซำค่ะอาหารเช้าไป
กินข้าวเช้ากันค่ะ
โจ๊กข้าวต้ม
บางแสน
ค่ะ
แซ่บร้านนี้มากินสามเทียนี่ล่ะ
ค่ะพี่แอร์พี่แอร์นั่งนี่
เดี๋ยวมากินกันจ้ะพี่น้อง
กินยังแม่
กินยังดี กินยังมันแล้วเอาเมนูมากัน
หน้าบางแสน ขอดูเมนูขอบคุณค่ะ
อาหารข้าวกัน
ค่ะ ขนมจีบปู นึ่งอะไร
นึ่งอะไร เอายังดีเอายังอีก
แม่อยากกินหนัง
โอ้ยแม่สั่งของแม่แล้วไผอยากกินหยังก็สั่งไปเลย
ขนมจีบปูสามก้อนอิ่มได้ไหนเหลือจะเสือ
ต้มหยังเนี่ย
เอาข้าวต้มไหม
ต้มแห้ง
แต่ว่ากินข้าวต้มก็สิเป็นน้ำอิ่ม
ฮ้อน
ข้าวต้มธรรมดานี่หรอ
ซ่าฮ้อนลวกลิ้น
มันเท่าไหร่
จีบปู
ค่ะ อันนี้ฮะเก๋า
เออ
ค่ะ อันนี้ขนมจีบกุ้ง แล้วก็อันนี้ขนมจีบหยก
เออ
แล้วก็อันนี้เลยค่ะ เป็นแบบว่า the best the best ของติ่มซำต้องเป็นเสี่ยวหลงเปาเลย
คนแล้ว
เออ พี่อันนี้ซุปยาไผ่ค่ะแซ่บๆมาสามเทียแล้วร้านนี้ แซ่บกับก็เป็นร้านดังอะเนาะร้านดังในต่อค่ะ
โอ้มันฮ้อน
แม่นฮอนเป้าหน่อยหนึง
ใช้อ่อนได้ใช้น้ำจิ้มมันน่ะ
ขนม กุ้งค่ะ
น้ำจิ้มมันตัวใดเนี่ย
โตจิ้มนี่แหละ
เจ้
เบิดจ้าผสมกันว่าสั่งกับจิงจิโช
เจ้ เนี่ย
แม่น
เสี่ยวหลงเปาพะนะ
เคยกินปะ
อืม
จีบปูค่ะจีบปูว่าจีบปูจีบปูคำยังไงเลยค่ะ อืม แม่เอาข้าวต้มเนี่ย
เอาตุ้นไป ต้มนี้มันต้องใช้ขิงนี่น้ำจิ้มกับต้มนี้
บางแสนค่ะ
ยิ้มอุ่นบางแสนค่ะ
เคยมาสามเทียแล้วค่ะร้านนี้
อืม
แม่ได้
กินได้ลูกเอาใส่เบอร์เลยเนี่ยต้องเฉย
เอ้ยใส่เบิร์ดถอดแม่ อ่าไม่ผิดอันจัดจานชน
ๆพี่แอไปยังของน้ำ
น้
อันนี้หอยเชลล์นี่
กินคอกินคำยังไงนี่นะคะ
เอาซ่อนไผซ่อนมันลูกก็ได้ดอก กินผู้เดียวก็เบิดสวยมากจ้ะ
แล้วมันสิบ่แซ่บจั่งซี้ล่ะ เออค่ะตัว
ข้าวต้ม <laughs> หอยเชลล์
ข้าวต้มรวม ข้าวต้มรวมทะเล ซุปเยื่อไผ่รอบนี้โอเคนะ
โอเคแบบใด
บ่เค็มส่ำรอบก่อนหน้านั้นเค็มนิดนึงจ้ะ
แต่ <laughs> กินเอากินเอาบ่ได้สนใจหยังเลย
ฮะเก๋ากุ้งค่ะ
อิหยังเกาะ
ฮะเก๋ากุ้ง
กินน้ำชาเนี่ย กินข้าวผัดกะเพรามาแล้วเนาะแม่ก็อิ่ม
มื้อเช้าแม่กินกะเพราแต่เช้าแล้ว
แม่น
อยาก
กินกะเพราแต่เช้าแล้ว คือหยังนี่ พริกไทยสดร้อนๆยามมื้อเช้ามีแรงจ้ะ
แซ่บ เสี่ยวหลงเป่าค่ะ
เสี่ยวหลงเปา
จักคือหยังล่ะติแม่
ปันว่าอยู่ในหนังเอาโลด เสี่ยวหลงเปา
ชื่อ คือจั่งคือจั่งในหนัง
<laughs>
มันคำใหญ่อะบ่ขอกินเบิดคำเดียวเดะ
โมมโลด
ขอ
แบ่งมันบ่แซ่บโมมไปเลย
หั่น คำใหญ่ แซ่บน่ะพอแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> อิ่มละ อิ่มเกลี้ยงตับเลย
จุกแล้วค่ะบัดนี้
โอ้ยอิ่มแล้วบ่หิวอีกดอกบัดเนี่ยกินอีก
บ่หิวจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกากหมูอยู่โคตรกากไปค่ะบัดนี้
ไปๆๆๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ อิ่มหลาย